หลังจากที่เพาะไอ้พันธุ์ปลานิลขายเนี่ยค่ะก็เฮ็ดมาได้สองปีสามปี
ครับสองปีสามปีเข้าเนี่ยแหละครับ
อ่า ประมาณสามปีเนาะค่ะน้าคิดว่ามันมีข้อดีจั่งใดจ้า
ครับ ข้อดีของมันคือเรามีที่น้อย คันเราปลูกข้าวเฮ็ดนาจั่งซี้มันก็ มันก็บ่คุ้มคันเราเฮ็ดปลา
จ้า
เราก็มีรายได้ตลอดปีนะครับ
ค่ะ
ขายได้ตลอดปีนะครับคันเฮ็ดนาก็ปีละครั้งหรือสองครั้งเท่านั้น
อ๋อ จ้า
แต่เฮ็ดปลานี่มันสิเฮ็ดได้ตลอด ก็มีรายได้ ตลอดปีนะครับก็ขายพวกปลาเนื้อ แล้วพันธุ์ปลาคันมีออเดอร์เข้ามาเราก็จัดส่งให้ลูกค้านะครับ
จ้า
มันก็หมุนเวียนกันไปพอได้ พอได้ซอยเรานะครับ
อืม ก็ถือเป็นว่าเป็นรายได้ที่ดีมากเลยค่ะ
แต่ละมื้อ ครับก็ถือว่าเป็นรายได้ เป็นเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ
อ๋อ
ครับสวัสดีครับผมชื่ออ่านนะครับ
บ้านเราอยู่บ้านใดจ้า
บ้านเฮาอยู่บ้านขั้นหัก ตำบล สีแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
จ้า น้าเริ่มต้น เอ เลี้ยงปลา เพาะปลาพวกนี้มาแต่โดนไปจ้า
เพาะปลาพวกนี้มาประมาณได้สามปีนี่แหละครับ
อยู่ในฟาร์มก็มีเทิงไอ้พ่อพันธุ์ลูกปลาขาย ปลาตัวใหญ่ก็ขายแม่นบ่จ้าในฟาร์ม
ครับปลาปลาตัวใหญ่ก็ขาย
อ๋อ
ปลาเนื้อก็ขายปลาลูกปลาก็ขายนะครับ
จ้า มื้อนี้ก็สิมาขอความรู้วิธีการเพาะปลาเนาะ บ่ได้เป็นความลับเนาะ ถามได้เนาะจ้า
ครับทำได้ครับ
บ่อนั่นน่ะ บ่อ บ่อที่เราเบิ่งมาเมื่อกี้เนาะค่ะ มันเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
พอมันเริ่มไข่ ไข่มันสิเป็นจั่งใดจ้า
ไข่มันมันสิอมไว้ในปากครับ
อ๋อ เราต้องจับขึ้นมาแล้วก็
เราจับขึ้นมาแล้วก็เอาฟิตใส่สวิง
อืม ติ
แล้วก็เอาขึ้นมาใส่กลวยนะครับ
อ๋อ แล้วไข่มันก็สิเป็นจั่งซี้เลยติจ้า
แม่นครับ
มันคือมีไข่น้อยไข่ใหญ่ต่างกันจ้า
มันก็มีไข่สมบูรณ์แล้วก็บ่สมบูรณ์ปนกัน
อ๋อ ค่ะ แล้วพอเราได้จากปากปลามาจั่งซั้นแล้ว ก็มาใส่ใน
มาใส่ในกลวย ครับกลวยลงฟักเนี่ย
เราเป็นหยังก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้ค่ะ เพราะ
เพราะว่าเบอร์หนึ่งมันต้องใส่กลวยครับคันเราใส่ถาดโลดมันสิเน่า
อ๋อ
ให้มันเป็นแตกหัวออกจั่งค่อยเอามาใส่ถาด
มันเป็นระบบน้ำเข้า
ครับระบบ
จากท่อนี้แม่นบ่จ้า
น้ำหมุนครับ น้ำหมุนเวียน
มันเป็นน้ำหมุน
ครับ
แสดงว่าเราคล้ายคล้ายเลียนแบบธรรมชาติที่มันอยู่แม่นบ่จ้า รึจั่งใด
แม่นครับให้มันมีออกซิเจนนี่คือออกซิเจนมัน น้ำหมุนน้ำดิน
อ๋อ
คันน้ำนิ่งนี่คือมันตายครับ
จ้า มันต้องหมุนจั่งซี้ตลอดเลย
มันต้องดิ้นอยู่จั่งซี้ตลอดน้ำเนี่ย
แล้วปลาก็ต้องกวนอยู่จั่งซี้ตลอดเลย
ครับจนอาทิตย์หนึ่งมันจั่งสิเป็นโตครับ
อ๋อ มันต้องอยู่นี่เป็นอาทิตย์เลยบ่ค่ะ
แม่น
อ๋อ
มันแตกตาปุ๊บเราก็มาใส่ถาด
พอมัน มันแตกหมายความว่าอยู่ในกรวยนี่น้าสิเห็นตัวมันแล้วแม่นบ่จ้า
แม่นมันหัวมันสิป่อนออกมาแล้วหางมันสิออกมาแล้วแต่มันยังมีไข่อยู่กลาง
อ๋อ เอิ้นว่าเบอร์หนึ่งเนาะค่ะ
ครับ
พอออกจากกรวยตัวนี้แล้วก็สิมาเป็นบ่อนี้เอง
มันสิเป็นแบบนี้มันสิเป็นโตจั่งซี้
อ๋อ
ครับ
แล้วเราเป็นหยังจะต้องเอาเปิดน้ำเข้าตลอดเวลาจ้า
คันบ่เปิดมันก็ตายครับ ให้ให้มันเป็นธรรมชาติเป็นออกซิเจนมัน มันสิมันสิทวนน้ำอยู่จั่งซี้
อืม ต้องเปิดอยู่จั่งซี้เบิดมื้อเลยติจ้า
เบิดมื้อเบิดคืนตลอดหยุดบ่ได้
อ๋อ
ครับคือหยุดก็คือตายเลย
ติ
คันไฟดับนี่คือบ่ได้เลยตาย
อยู่ในถาดนี้โดนปานใดจ้า เราค่อยสิเอาไปลงบ่อ
คันอยู่ในถาดคันมันเป็นส่ำนี้แล้วก็อีกประมาณสองสามมื้อนี่คันมันเป็นโตจั่งซี้แล้ว
อืม จ้ะ
เราเบิ่งว่าคันมันท้องขาวนะคือไข่มันสลัดออกจากท้องเบิดแล้ว
จ้า
มันสามารถสิกินอาหารแล้วจั่งเอาไปลงกินอาหารแปลงเพศ
เอาออกจากบ่อหน้าบ้านที่เป็นหมุนหมุนตามระบบมันน่ะ ที่เป็นตัวน้อยน้อยเลยอะค่ะ
ครับ
แล้วมันสิไปอยู่ไสต่อจ้ะ มันอยู่ตรงนั้นจักมื้อ
อยู่หั้นอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
บัดนี้พอมันเป็นโตปึ๊บมันบอแล้วเอามาลงกินอาหารมัน
จ้า ก็มากินอาหารตรงนี้นี่คือบ่อแรก
กินอาหารมันยี่ แม่นกินอาหารมันยี่สิบเอ็ดวัน
ยี่สิบเอ็ดมื้อ
เราจั่งย้ายมาชำในบ่อ
ออกจากกระชังนี้
แม่น
แล้วก็สิมาบ่อนี้
ย้ายมาชำ มาบ่อนี้
จ้ะ
ครับ
บ่อนี้ยังต้องให้อาหารมันมันต่อบ่จ้ารึ
บ่ให้ให้อาหารเม็ดน้อยเลย
เม็ดน้อยเบอร์ใดจ้า
ให้ว่าอันโปรตีนสามสิบสองซุมเม็ดน้อยๆสามสิบสองเปอร์เซ็นต์
จ้า ถ้าเราย่างไปร้านค้าเราก็บอกเพิ่นได้เลยว่าอาหาร
แม่นเม็ดเล็กๆอาหารปลาดุกเม็ดเล็กๆนะ
อาหารปลาดุกเม็ดเล็กเล็กเพิ่นก็สิเอาใส่นี่ให้เราเลย
แม่น เล็กที่สุดแม่น
จ้า แล้วมันอยู่บ่อนี้จักมื้อจ้าบัดนี้
อยู่บ่อนี่จนกว่ามันสิได้ใส่ตัวละบาทซ้ำนี่แหละเนี่ย
อ๋อ
ผมก็ร่อนได้บัด
อยู่ อยู่บ่อนี้แล้ว
ผมร่อนตัวละบาทมันสิข้างกงนี่
จ้า
อันข้างกงนี่คือห้าสิบตังค์ข้างกงนั่นคือเจ็ดสิบตังค์
อ๋อ อันนี้
ข้างกงนี่คือสองบาทข้างกงนี่คือสามบาท
นี่คือกรงร่อนเลือกคัดขนาดปลา
แม่นคัดขนาด
แล้วพอได้ขนาดแต่ละขนาดก็สิไปอยู่ตามกระชังแยกตามขนาดของมัน
ครับก็สิแยก แยกไว้เป็นไส้ของมัน
อ๋อ
ตามรา ราคาของมัน
จ้า
เนี่ยเฮาร่อนแล้วมันบ่เฮาร่อนปุ๊บเฮาก็แยกไว้ถ้าขายคือร่อนออกจากนี้แล้ว
จ้า
เป็นไส้ตัวละบาท
อันนี้ก็เป็นไซซ์ตัวละบาทก็มาอยู่บ่อนี้ได้เลย
มันอยู่บ่อนี่พร้อมขาย
อืม ถ้าเพิ่นเอาเบอร์นี้ไปเลี้ยงนี่ เพิ่นต้องให้อาหารเบอร์ใดจ้าบัดนี้ หัวอาหารขนาดใด
อาหารเม็ดเม็ดน้อยคือเก่าเนี่ยซ้ำนี่แหละเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยนี่แหละครับ
ให้อาหารเม็ดน้อยขนาดนี้
แม่น
อืม
อาหารปลาดุก
นี่คือหัว หัวอาหารปลาดุกเม็ดน้อยสุดแม่นบ่จ้า
หัวอาหารปลาดุกเม็ดน้อยสุด
จ้า
มัน
แล้วถ้าเพิ่นเอาไปเลี้ยง เพิ่นให้หัวอาหารตัวนี้ แล้วโดนปานใดเพิ่นค่อยสิเปลี่ยนหัวอาหารจ้า ถ้าไปอยู่ในบ่อใหญ่แล้ว
ให้มัน ให้มันซ้ำสองนิ้วกับอาหารเม็ดกลาง
อืม สองนิ้วก็เปลี่ยนอาหารเม็ดกลาง
แม่นมันใหญ่ขึ้นกับอาหารเม็ดใหญ่
อาหารเม็ดใหญ่
แม่นครับ
คือเรา เราเบิ่งตัวปลาเป็นหลักแม่นบ่จ้าเราบ่ได้เบิ่ง
แม่นเฮาเบิ่งว่ามันมันกินได้บ่เวลาเฮาหว่านลงไปมันคันมันกินบ่หลมก็คือมันตัวน้อยอยู่
จ้า
คันมันคันมันกินได้ง่ายๆก็คือมันผ่านแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นรุ่นกลาง
อืม จ้า
ครับ
ก็คือขนาดนี้ก็เริ่มขายออกให้เพิ่นไปเป็น
ครับ
ไปเลี้ยงได้แล้ว
ไปเลี้ยงได้แล้ว
แล้วถ้าไปเลี้ยงแล้ว โดนปานใดจั่งค่อยสิได้ขายจ้ะ ประมาณจักเดือน
ประมาณห้าเดือน
ห้าเดือน
ครับ ในบ่อดินเด้อนะ
บ่อดิน ถ้าเป็นบ่อดินจั่งซี้
นะเป็นบ่อดินจั่งซี้
มัน เท่าที่เพาะปลามาเนี่ยค่ะ น้าเคยเจอ มันมีอิหยังเป็นความยากในการเพาะปลาขาย ลูกปลาขายบ่จ้ะ
โอ้ มัน มันก็มีความยากอยู่ครับ มันก็ มันก็บ่ง่ายปานใดนะครับ ในการ คือเวลามันเกิดโรคขึ้นมา เราก็ต้องหายารักษามันนะครับ
อืม
มันหน้าหนาวมันสิเป็นแผลครับ มันสิเป็นแผลอยู่ตามอยู่ปากมันแล้วก็อยู่หางมัน นี่คือความยาก
มันตายบ่จ้ะถ้ามันเป็นแล้ว
มันตายครับ มันตายแล้วมันเฮ็ดให้เรา
แสดงว่าเป็นกะชังนี่ถ้ามันเป็นมันก็ตายหมดกะชังเลยติจ้ะ
ครับ มันตายหมดกระชังเลย เกือบเบิดพู้นล่ะครับ
อ๋อ
จั่งซั้นเราต้อง
จ้ะ
มันยากหม้องนี้ล่ะครับ
เป็นแต่หน้าหนาวอย่างเดียวแม่นบ่จ้ะ
ครับชอบเป็นแต่หน้าหนาวส่วนมาก คันหน้าหนาวมันสิมีโรคของปลาเข้ามาเลยนะครับ
อ๋อ จ้ะ ตอนนี้ก็มีแต่คนเพิ่นสั่งไว้แม่นบ่จ้ะ
ครับ คนสั่งไว้
อืม แล้วมันขายยากบ่คะหรือว่ามันเป็นจั่งใด
มันขายบ่ยากดอกครับ ว่าแต่เรามีของ <laughs> ลางเที่ยเราเฮ็ดบ่ทัน
แม่นบ่
มันใหญ่บ่ทันนะครับ
อ๋อ มีแต่ใหญ่บ่ทันเลยแม่นบ่คะตอนนี้
ครับ มันใหญ่บ่ทัน
ก็เพิ่นก็จองไว้พอเราเลี้ยงให้ได้ขนาดแล้วเพิ่นก็สิมาเอาเองแม่นบ่จ้ะ
เพิ่นก็จองไว้ ครับ พอได้ขนาดก็ถ่ายรูปส่งให้เพิ่น
อ๋อ
นะครับ
เราไปส่งเพิ่นบ่คะรึเพิ่นให้เพิ่นมารับเอง
ลางหม้องก็มารับเอง ลางหม้องก็ไปส่งครับ
อ๋อ ค่ะ
คันไกลหลายก็คนละครึ่งทาง
จ้ะ แสดงว่าบ่มีปัญหาเรื่องหม้องขายเลยขอให้เพาะได้แม่นบ่จ้ะ
<laughs> ครับ ครับบ่มีปัญหาเรื่องหม้องขาย
ขอให้เพาะได้
ขอให้พอได้
อืม ถ้ามื้อนี้มีคนเพิ่นสนใจอยากเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มสามารถมาได้บ่จ้ะ
สามารถมาได้ครับ
อืม
สอบถามได้
ค่ะ เพิ่นสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ใดจ้ะ
เบอร์ก็ศูนย์ แปดหก สามสามหนึ่ง สองเจ็ดหนึ่งสามนะครับ
จ้ะ ให้เพิ่นโทรเข้ามาก่อนเนาะ คันเทื่อน้าบ่ว่างเนาะจ้ะ
ครับ
จ้ะ แล้วมีเพจของฟาร์มชื่อว่าจั่งใดจ้ะ
ฟาร์มเนี่ยคือฟาร์มตองเจ็ดนะครับ ฟาร์มเจ็ดเจ็ดเจ็ด
อ๋อ อ๋อ
ครับ ชื่อฟาร์ม
จ้ะ มื้อนี้ก็ต้องขอบคุณคุณน้าหลาย ๆ ที่ให้โอกาสทางช่องเข้ามาเบิ่งอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างรายได้นะคะ
ครับ
ขอบคุณหลาย ๆ จ้า